ก่อนที่เราจะพูดถึงบลูคาร์บอน เรามาทำความรู้จักกรีนคาร์บอนกันสักเล็กน้อยนะคะ กรีนคาร์บอนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกดูดซับโดยต้นไม้ ผืนป่า และผืนดินที่ปกคลุมด้วยพืช อย่างที่เรารู้ว่าพืชเจริญเติบโตโดยการสังเคราะห์แสง และมีคาร์บอนไดออกไซด์เป็นปัจจัยหลัก พืชและป่าจึงมีส่วนสำคัญในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นอย่างมากค่ะ ส่วนบลูคาร์บอนคือทางเลือกใหม่ที่เป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่แข็งแกร่งกว่าป่าไม้ โดยสิ่งมีชีวิตที่มีบทบาทสำคัญก็คือป่าชายเลนและหญ้าทะเล ที่ช่วยในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ให้ถูกดึงลงไปในผืนดินใต้ทะเลนั่นเองค่ะ ทำให้สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีกว่าพื้นที่ป่าปกติถึง สี่ เท่าเลยทีเดียวค่ะ และมหาสมุทรก็เป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก การเพิ่มพื้นที่บลูคาร์บอนจึงเป็นกิจกรรมที่ให้ความสนใจจากชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างมากเลยค่ะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าชายเลนและใช้ป่าชายเลนเป็นแหล่งหาเลี้ยงชีพ ทำหน้าที่คอยให้ความรู้ในการปลูกป่าชายเลนให้กับผู้ที่สนใจ ได้พาครอบครัวมาทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลน ได้ทั้งความสนุกสนาน และได้ประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ เพราะป่าชายเลนมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ มีความสำคัญต่อชีวิตสัตว์ทะเล เป็นแหล่งอาหารและการหาเลี้ยงชีพของมนุษย์ นอกจากนี้ยังช่วยลดการกัดเซาะของดิน ป้องกันพายุ และยังเป็นที่สะสมของคาร์บอนไดออกไซด์ที่หนาแน่นที่สุดอีกด้วยค่ะ ส่วนการปลูกหญ้าทะเลก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เป็นกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะน้อยคนนักที่จะได้สัมผัสและได้เห็น อีกทั้งบรรยากาศที่สวยงามก็ชวนให้เพลิดเพลินไปกับการทำกิจกรรมอีกด้วยค่ะ หญ้าทะเลมีความสำคัญในระบบนิเวศทางทะเล เป็นที่อยู่อาศัยและที่อนุบาลของสัตว์น้ำหลายชนิด ทั้งกุ้งหอยปูปลา รวมไปถึงสัตว์ใหญ่อย่างพะยูนและเต่าทะเลค่ะ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการดักตะกอน ทำให้น้ำทะเลใสสะอาดขึ้นโดยธรรมชาติ ดังนั้นการมีหญ้าทะเลถือเป็นตัวชี้วัดระบบนิเวศทางทะเลที่มีคุณภาพและสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ กิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติเริ่มเป็นที่สนใจมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากได้ประโยชน์หลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการหาเลี้ยงชีพของชาวประมงพื้นบ้าน ที่จะได้มีแหล่งจับสัตว์ทะเลที่ยั่งยืนเพื่อหาเลี้ยงชีพ รวมถึงการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ที่ปัจจุบันโลกกำลังร้อนขึ้นทุกวัน การทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ เท่ากับว่าเรามีส่วนช่วยเพิ่มพื้นที่บลูคาร์บอนที่อาจจะช่วยโลกไว้ได้ในอนาคตค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บันทึกแสงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ